สวัสดีค่ะ มีคนถามพี่เฟิร์นเรื่องวันที่ 25 นี้ บิ๊กกับเบสยังจะมาอยู่ไหมนะคะ มานะคะ เหมือนเดิมนะคะไลฟ์วันที่ 25 นี้ก็คือปกตินะคะ มีบิ๊กกับเบสเหมือนเดิม แล้วก็มีตรีมวันที่ 25 ด้วยนะคะ มาดูกันว่าจะธีมอะไร แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายสำหรับ FC หรือแฟนคลับนะคะ ใครดูวันที่ 25 นี้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ ฟินสุดๆ และที่สำคัญนะคะ เว้ยไม่อยากพูดอะเดี๋ยวเขาว่าเฟิร์นรู้โลกรู้อีก
ตามกันต่อค่ะคุณผู้ชมสำหรับเรื่องราวของคู่จิ้นที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่ากำลังเป็นกระแสมาแรงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องราวของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับสาวเบสรักวนีคำสิงห์นั่นเองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะคุณผู้ชมโอ้โหก็บอกได้เลยค่ะว่าทำเอา FC แฟนคลับนะคะต่างก็จับตามองกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องราวประเด็นดราม่าของคู่นี้นะคะที่เกิดขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าใดๆนะคะงานนี้เองเนี่ยทางด้านของ FC แฟนคลับค่ะต่างก็เข้าไปถามพี่เฟิร์นวรรณภานะคะว่า 25 นี้เนี่ยทางด้านของบิ๊กกับเบสที่จะมีการไลฟ์สดร่วมกันนะคะในวันที่ 25 นี้เนี่ยยังจะมีอยู่ไหมนั่นเองค่ะโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มีคนถามพี่เฟิร์นเรื่องวันที่ 25 นี้ บิ๊กกับเบสยังจะมาอยู่ไหมนะคะ มานะคะ เหมือนเดิมนะคะไลฟ์วันที่ 25 นี้ก็คือปกตินะคะ มีบิ๊กกับเบสเหมือนเดิม แล้วก็มีตรีมวันที่ 25 ด้วยนะคะ มาดูกันว่าจะธีมอะไร แล้วก็มีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายสำหรับ FC หรือแฟนคลับนะคะ ใครดูวันที่ 25 นี้ช่องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ บอกเลยว่าสนุกแน่นอนแล้วก็ ฟินสุดๆ และที่สำคัญนะคะ เว้ยไม่อยากพูดอะเดี๋ยวเขาว่าเฟิร์นรู้โลกรู้อีก และวันที่ 25 นี้เจอกับเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมาย และสำหรับใครที่จะดราม่าเกี่ยวกับพี่เฟิร์นนะคะ หยุด ไม่ต้องดราม่าเกี่ยวกับพี่เฟิร์นเนาะเพราะว่าบางคนก็บอกว่าพี่เฟิร์นเชียร์เกินไปหรือเปล่าอวยเกินไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นเกินไปหรือเปล่า ต้องบอกว่า มันก็เป็นความพึงพอใจของเฟิร์น นะคะ ถ้าเราเห็นเราอยู่ติดตัวเขาอย่างเงี้ย อยู่ติดตัวเลยแล้วเราเห็นคนของเราอยู่กับ เขาแล้วมันมีความสุข เราเชียร์มันผิดตรงไหน
และนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทางด้านของแม่เฟิร์นวรรณภานะคะก็ยืนยันแล้วค่ะว่า 25 นี้ทางด้านของบิ๊กกับเบสนะคะก็ยังคงไลฟ์ร่วมกันอยู่นั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งงานนี้นะคะหลังจากที่คลิปดังกล่าวเนี่ยได้ถูกเผยแพร่ออกไปบนโลกโซเชียลแล้วก็มีชาวเน็ตหลายต่อหลายคนค่ะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวนะคะบางก็บอกว่าเราลุ้นต่อได้ใช่ไหมพี่เฟิร์นรอค่ะบีบีรักและเชียร์คู่นี้สุดใจค่ะบางก็บอกนะคะว่าออฟรอแล้วจ้าก็รักอะทำไง รักบอสบิ๊กและน้องเบสธรรมชาติของเขานั่นแหละค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องเหมือนเดิมสองคนน่ารักขอบคุณแม่เฟิร์นที่เอ็นดูน้องรอค่ะ ถ้าน้องอยู่ด้วยกันเนี่ยไม่ต้องชงหนักก็ได้ค่ะ ปล่อยน้องตามสบายดีกว่า FC รับได้ทุกอย่างอยู่และพร้อม support เสมอนะคะ และนี่เลยค่ะคุณผู้ชมทางด้านของ FC แฟนคลับต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอในวันที่ 25 นี้กันเลยทีเดียวละค่ะคุณผู้ชม ส่วนงานนี้นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องรอติดตามกันแล้วล่ะค่ะ